你好สวัสดีค่ะทุกคน你们好吗我是欣欣老师今天我们要一起学习中文课อืมโอเค วันนี้เราต้องมาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะ ทบทวนบทที่สองก่อนนะคะทุกคนฟู่สีโอเค เรียนรู้วรรณยุกต์ด้วยรูปภาพนะคะ看图学声调อยู่ในหนังสือหน้าที่สิบเอ็ดนะคะทุกคน มาทบทวนนะคะ โอเค เสียงหนึ่งนะคะ ตามเราชื่อค่ะ พูดเสียงดังๆ อา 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 真棒ต่อไปเสียงสอง เสียงสองนะคะ ตามเราชื่อค่ะ พูดเสียงดังๆ อา อา อา真棒ต่อไปเรามาดูเสียงสามนะคะ เสียงสามพูดตามเราชื่อนะคะ เสียงดังๆ อา อา อา真棒ต่อไปเสียงสี่นะคะ พูดตามเราชื่อ อา อา อา真棒โอเค ต่อไปเรามาดู看图学拼音เรียนรู้พินอินด้วยรูปภาพนะคะ อืม โอเค跟老师读一หนึ่งนะคะ 一一真棒ต่อไป เสียงที่สองนะคะยีอ่านตามเราชื่อค่ะ ทบทวนอ่านตามเราชื่อนะคะยียี真棒ต่อไป เสียงสามนะคะ ทบทวนตามเราชื่อค่ะ อูอูอู真棒ต่อไป ทบทวนอันอันต่อไปนะคะหยกนะคะ เสียงที่สี่ยี่ยี่ 玉真棒โอเค วันนี้เรามาเรียนบทที่สามทบทวนเสร็จแล้วมาเรียนบทใหม่เลยค่ะ บทที่สามนะคะ วันนี้เรียน看图学拼音หนังสือหน้าที่ยี่สิบสองนะคะทุกคน ตอนนี้เอาหนังสือออกมา เปิดถึงหนังสือหน้าที่ยี่สิบสองเรียนรู้พินอินด้วยรูปภาพ看图学拼音โอเคนะคะ โอเค跟老师读อ่านตาม老师พูดเสียงดังๆนะคะเอออันนี้ก่อนนะคะปอ ปอ ปอ อืมเราไปดูพินยินละปอปอ ปอปอ ปอปอ ปอปอ真棒ปอปอแปลว่าลุงนะคะ โอเค เราไปดูคำต่อไป อืม อันนี้พิงยินนะคะ ตามเหล่าชื่อนะคะเหล่าชื่อตามเหล่าชื่อพิงยินนะคะปออาปา ปออาปา ตามเหล่าชื่อนะคะพูดเสียงดังๆปออาปา ปอโอปอ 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 ปออีปี ปออีปี ปออีปี真棒โอเค ต่อไปอันสุดท้ายนี้นะคะ ตามเหล่าชื่อปออูปู ปออูปู ปออูปู真棒โอเค ตามเหล่าชื่อค่ะ พูดเสียงดังๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตามเหล่าชื่อ พอ มีลมออกมานะคะ พอ พอ พอ真棒เรามาดูพินยินค่ะ ตามเหล่าชื่อพูดเสียงดังๆค่ะ พอพอ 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 พอพ่อแปลว่าคุณยายนะ อืม โอเค ต่อไป พิงยินนะคะ ตามเหล่าชื่อเรียนพิงยินนะคะ ตามเหล่าชื่อค่ะ พออาพา พออาพา พออาพา真棒ต่อไปอันนี้พออพอ พออพอ พออพอ อืม太棒了อันนี้นะคะตาม老师พออีพี พออีพี พออีพี โอเค真棒อันนี้นะคะพออูพู พออูพู พออูพู真棒ต่อไปมาดูอันนี้นะคะตามเราชื่อพูดเสียงดังๆค่ะอันนี้แปลว่าแปดนะคะแปดเออแปดนะคะ number แปดตามเราชื่อค่ะปา ปา ปา ปา真棒โอเค ตามเหล่าชื่อนะคะคานอันนี้แปลว่าคานตามเหล่าชื่อนะคะพูดภาษาจีนผา ผา ผา ผา真棒โอเค跟老师读คุณพ่อนะคะโอเคนี่แปลว่าคุณพ่อตาม老师พูดเสียงดังๆนะคะ ป้า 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 ป้า真棒โอเคปากกานะคะอันนี้แปลว่าปากกาตามเหล่าชื่อนะคะพูดเสียงดังๆปี ปี ปี ปี真棒โอเคสวัสดีนะคะสวัสดีอันนี้รูปอันนี้กับตัวจีนแปลว่าสวัสดีเอาสวัสดีนะคะตามเหล่าชื่อค่ะพูดเสียงดังๆ你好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 真棒โอเคตอนนี้老师ต้องให้ฟังเพลงเสียงเป็นวรรณยุกต์นะคะ โอเคพิงยินนะคะโปโพโมโฟอ่าพิงยินเสียงวรรณยุกต์ด้วยนะคะโอเคมาเลยค่ะทุกคน
波泼摩佛的特那勒，咯科呵，叽叽西，吱吱是日滋滋丝，吱吱是日滋滋丝。这是汉语声母歌，好朋友一起唱歌。啊我鹅，一无语，这是汉语韵母歌。啊我鹅，一无语，啊我鹅，一无语，这是汉语韵母歌，好朋友一起唱歌。
เก่งมากเลย วันนี้ทุกคนเก่งมากเลยนะคะ เจินป้า โอเค วันนี้เรียนถึงนี้นะคะทุกคน เจอกันครั้งหน้าค่ะ 再见。